ถ้าเราดูดวงแล้วเรารู้ว่าเราจะมีอายุไม่เกิน4 ปีเราต้องทำอะไรเพื่อที่จะต่ออายุไปอีกคะ
มีอายุอีกไม่เกิน4 ปี
ถ้าดูดวงแล้วเขาบอกว่าคุณอายุไม่เกิน4 ปี
เออ
เราควรจะทำยังไง
ให้ต่ออายุ
อืม
ทำไงหนึ่งเลิกดูซะนะสองก็ด่าหมอดูนั่นด้วยว่ามันดูภาษาอะไรเนาะ
สอง อืม
พระพุทธองค์ยังบอกว่าเรารู้วันเกิดเราไม่มีทางรู้วันตายโดยเด็ดขาด
อืม
เราไม่มีทางรู้วันตายโดยเด็ดขาดเพราะว่าสิ่งที่เราอยู่ในชีวิตประจำวันเราทำทุกอย่างเปลี่ยนไปเรื่อยๆบางทีเราทำบุญมากขึ้นบางทีเราทำบาปมากขึ้น
ครับ
มันไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้น
แต่ตอนที่แบบนักโทษโดนประหารนี่เขารู้เลยนะว่าเขาตายวันไหนอะ
แต่ก่อนนั้นเขารู้ไหมเขารู้ไหมว่าถ้าเขาทำขโมยอย่างนี้แล้วเขาจะต้องตายอีก4 ปีข้างหน้าเขารู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ไง
แต่เขารู้ตอนศาลตัดสินเลยนะ
นั่นไงเขาตอนนั้นเขาจะไปรู้ตอนวินาทีนั้นแล้วไง
อืม
เข้าใจไหม
แต่เขารู้ไง
เอาใหม่ เอาใหม่ฟังให้ดีสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่นะทุกวันนี้
ครับ
อืมอืม
ครับ
สมมุติไปฆ่าคนเปี้ยง
เรื่อง
หมอดูมันไม่มีทางรู้หรอกคุณจะตายเมื่อไหร่
อ๋อก็แบบว่า ไม่ได้รู้จาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันเดาไม่ได้
ใช่มันเดาไม่ได้
มันเดาไม่ได้
อ่า
มันต้องถึงณโมเมนต์นั้นมันตัดสินแล้วถึงจะรู้ไงว่าอ๋อวันนี้คุณจะต้องแต่เชื่อไหมว่าบุญกรรมมีผล
อ่า ดูการมีผล
เช่นบางทีเขาตัดสินแล้วคุณต้องตายวันนี้แต่บังเอิญทำบุญเยอะหน่อยอาจจะเลื่อนวันอีกนิดนึง
อืม ครับ
ไม่มีใครรู้ไง
พระโมคคัลลานะเนี่ยถือว่ารู้ว่าตัวเองจะ
ขนาดพระอรหันต์น่ะ
อืม
พระอรหันต์เนี่ยบางทีเนี่ยอย่างพระโมคคัลลานะในตำนานท่านรู้ว่าท่านจะตายวันนี้นะ
อืม ถูก
ตายวันนี้แล้วรู้ด้วยว่าจะโดนอะไรตาย
ถึง
ขนาดเป็นคนที่มีฤทธิ์นะ
อืม
ยังยอมให้คนอื่นให้โจรทุบตีจนตายอ่ะ
อ๋ออืมต้องไปเขาเรียกว่าอะไรจำวัดที่บ้านแม่
อยากรู้ว่าความตายเป็นยังไงอยากรู้ว่าจะตายยังไงตายดีไม่ดีนู่นนี่นั่นเป็นพระอรหันต์ให้ได้ก่อนเราค่อยว่ากัน
อืม อืม อืม